ดำดงจะทำภารกิจนี้สำเร็จหรือไม่ เพราะเป็นภารกิจสวรรค์
ผู้หญิงคนนี้เป็นใครหน้าตา อัปลักษณ์ทุเรศทุลัง
ไอ้ผู้ชายคนนี้เป็นใครหน้าเหมือนหมาเหมือนควาย
ปาก
ไม่ชอบเลย
โอ้เต้นดีเก่ง เก่งมากโอ้โห
ปึ๊บ
โอ้โห โอ้โหเก่งจริงโอ้ยเหี้ย มึงจะได้อะไรขนาดนี้เนี่ย ฮะ
เต้นแขกไง
อ๋อเดี๋ยวงานหน้าค่อยเต้นโอเค คุณเอ้ย
อย่าไปเชื่อดิ ผมพูดไม่ได้ใช้ไหมบอก
อยากกิน ขอ ร้องเพลงเกี่ยวกับคุณสักหนึ่งผลงานเพลงได้หรือไม่ ให้รับรางวัลก่อน
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
คุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ ครับโอ้ขอบคุณมากครับ
นะ
ขอบคุณมากครับ มากครับ เอ อาลีกะชุบเล อาลีก็ชาชุบเล เอ อาลีก็ชาชุบเล อาลีก็ชาชุบเล อินนันมา อิลลินิกินี อิลลานิมาเฮ เฮ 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 เดี๋ยวแม่เขาเป็นลมหรอกลำดอก เดี๋ยวแม่เขาหงายท้องฮ่าใส่เขา ครับ
ค่ะ ไอ้ตา
เสียงน่าเอาไปเล่าเนี่ย
ไอ้ตา
ว่าไงจ๊ะ
มันชื่อ ไอ้ตา น้ำมัน สุดตี มันชื่อไอ้ตา หน้ามันสุดตี ไอ้ต้นนาโซนไอ้ต้นนาโซนไอ้ต้นนาโซนไอ้
เอ๊ะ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 
ไอ้ทำไมทำไมนั่นตีนไหม
แม่งขยี้ตรงส้นตีนส้นตีนด้วย
ปัญหา
นี่ไม่เจอกันแล้วมาด่ากันทำไมอ่ะ
ใครด่าเลยมึงอะ
เอ้า
มึงอย่าไปทะลึ่ง
ไม่แต่เรื่องกับมึงด่ากูเมื่อกี้เนี่ย
กูไม่อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งกูไม่รู้จักมึงกูจะมาด่ามึงทำเพื่อ
ก็ใช่ไม่รู้จักกันมาด่ากูทำไมเมื่อกี้มึงร้องหน้าส้นตีนหน้าส้นตีนอะไรอ่ะ
โอ้โหไอ้นางโง่มึงไอ้นี่มึงอะคือไอ้นางโง่
หน้าโง่ไง
เนี่ยกูให้พูดให้ฟังนะเขาเนี่ย
เออ
เขาเนี่ยนะเขาฟังกันออกเขาฟังรู้เรื่องคำปงคำแปลเขาฟังรู้เรื่องมีมึงไอ้นางโง่หน้าไฟอยู่คนเดียวอะ
โอ้ย
อ้าวกูได้ยินก็เมื่อกี้หน้าส้นตีนน่ะ
เติ้ล เติ้ลในชื่อมึงใช่ไหม
ใช่ชื่อเติ้ล
ไอเติ้ลไอเติ้ลคือไอไอเติ้ลคือพี่เติ้ล
อ่า พี่เติ้ลไอ้
อ๋อ
ไอ
เหมือนภาษาอีสานนะ
อ้าว
ไอเด้อ
อะไรอีสานมาปนอินเดียได้ไงวะ
อ้าว
อ๋อไอ้ไอ้โอเคโอเค
อีสานใต้
อีสาน
ฮะ
ไปเรื่อยมึงอีสานใต้อีกเอา
เจ้
อะไรไอ้เติ้ลคือกูแล้วไงต่อ
อ่าเติ้ลหน้าเหมือนส้นตีน
นี่อ่ะ หน้าเหมือนส้นตีนเนี่ย
อ่ะมึงว่าคำแปลมันว่าอะไร
แปลว่าอะไร
เนาะ
เติ้ลหน้าสตรีแปลว่าอะไรทุกคน
ฮะ
อ๋อพี่เติ้ลหน้าหล่อน่ารัก
อะไรเหรอ
เออก็ดูประมาณอย่างเงี้ย
เมื่อกี้กูมองแม่คนนึงแม่คนเนี้ยหน้าแบบแหวแหว
<laughs>
ไม่รู้แต่ว่าอยากพูดด้วย
เขาบอกหน้าหล่อน่ารัก
อยากพูด
อ๋อหน้าส้นตีนนี่ภาษาอินเดียคือหน้าหล่อน่ารัก เวลากูหน้าหล่อน่ารักอินเดียพูดว่าไงนะ
หน้า ไอ้เติ้ลไอ้เติ้ลนะโซตีนน่ะเห็นไหม ขอบคุณขนมปี๊บหนูเอาไป
ขอบคุณมากนะครับ
ขนมปี๊บเอาไปใส่ถุงถุงห้าบาท เอาแล้วมันเคาะเรียกกูแล้ว อุ้ย มันเคาะเรียกกูได้ขนมมาเนี่ย
พอเรียกคืออะไรอ่ะ
เพื่อนเพื่อน
ไหนเพื่อน
นู่น
ดำดงครับรับรางวัลได้ไหม
อ่ะแล้วเวลามันได้ขนมทำไมเขาต้องเคาะงั้นอ่ะ
ก็มันเอาของเคยได้เลยนอกจากขนมกู
อ๋อนี่มันต้องแบ่งเหรอ
กูต้องให้ มันต้องผ่านด่านเพื่อนก่อนให้เพื่อนกูพาเจ้าไลฟ์ก่อนว่ามียาพิษหรือไม่
กูว่าเพื่อนมึงพัดอะไรเยอะไปนะอ้วนทั้งวงอะ
อ่ะมึงดูดิอ่ะ
คนไหนคนไหนคนไหน
มึงไอ้คอย เนี่ย
คนไหนอ่ะ
ไอ้อ้วนใจแอนนุ่น
อ๋อ โอเคโอเค
มันกินเยอะสุด
อ๋อ
คนหนมหนมหนมปี๊บอะ เดี๋ยวแบ่งกินคนละชิ้นก่อนแล้วนอกนั้นก็เอาไปใส่ถุงห้าบาท
มึงได้มาฟรีเอาไปขายคนอื่นมึงนี่นะ
แบ่งกับกูทำธุรกิจร่วมกัน
อ๋อเหรอ
เพื่อนกู
ธุรกิจของปิ๊ก
เออ
อ่าแล้วสมมติว่า
หน้าหน้าหล่อหน้า
ฉัน หน้าหล่อเรียกว่าเติ้ลหน้าสุติน
เออ
อ่าแล้วถ้าเกิดสมมติว่าไอ้ตาโนเนี่ยหน้าหล่อ
อ่าอ่า
อินเดียร้องไง โอ้โหปี่ตรงปี่ไปเลย
โน
เป็นไง
โอ้ย ยังรอเลยโอ้ยยังรอเท่เลยยังขาวจัวเลยโอ้ยดูทั่วเออโอ้ยทำไมรอแบบนี้นะจ๊ะเนี่ยโอ้ยรอนะจ๊ะเนี่ยโอ้ยยังขาวจัวโอ้โหยังเท่เลย
ไอ้ดง
ยังเท่
ไอ้ดง
เท่จริงเนียน
กูรู้แล้ว
เฮ้ย โอ้โห
แล้วในของกูไม่เห็นมีข่าวจั๊วข่าวจั๊วเลย
อะไรมึง
เออกูว่างั้น
นี่กูสาถือลบๆนะนี่
มึงขอเรียกนะ
มันหลบมึงไม่พ้นหรอก
มึงก็ดูตัวกูตัวกูตัวเพื่อนกูไปไหนตัวกูหน่อยนึงดูดูดูต้องให้เพื่อนก่อน
เออเออ
ก็ดูเพื่อนกูชิมกันน่ะบวมกันมัดวงเป็นอ้วนกันหมดเลยนั่นน่ะผิดพลาดนั่นน่ะ
เอาแล้ว
กินขนมหนูด้วยแกหนูได้นมมาหนูแฝงเพื่อนก่อน
ครับแม่
โอ้ยนู่นนู่นนู่น
โอ้ตกใจนึกว่านั่นไงกูว่าแล้วจริงด้วย
ขอบคุณครับ
แม่น่าจะเป็นมือปืนมาก่อนเนี่ยมีปืนเยอะนะเนี่ย
มือปืนอะไรครับเพิ่งไปเล่นสงกรานต์มาขอบคุณครับเก็บไว้ที่เดี๋ยวมันก็เอาของดำดงไปเก็บไว้เอางี้
ทำไม
โอ้ขอบคุณมากครับอุ้ยรางวัลได้ดีที่เนี้ย
คุณนะคะ
วันนี้เก้าอี้ขายหมดเลย
จริงเหรอ
ลงนี้เล่นคืนสุดท้ายตั้งแต่คืนแรกซะก็ดีเลย
เอา
ก็ได้ขายหมดไปเลยอ๋อแล้วทำไมของตานุเขาขาวจั๊วขาวจั๊วของฉันหน้าส้นตีนอ่ะ
เขาอยู่อินเดียเหนือมึงอยู่อินเดียใต้มึงอยู่อินเดียใต้ไอ้ไฟ
อะไรเกิดตาตานุเขามาอยู่อินเดียใต้กับฉันอ่ะ
เอาได้เลย
อ่าถ้าเกิดอยู่อินเดียใต้อ่ะ
หนูหนูก็ยังรออยู่ดีก็ยังรออยู่ดีก็ยัง
อ่ะ
อะไร
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูเดี๋ยวเดี๋ยว
เนียนกริบเลยเนียนกริบ
เฮ้ยกูว่าไม่เกี่ยวกับเกาหลีเนี่ยไออินเดียเนี่ยอินเดียใต้ละกูว่าเกี่ยวกับมึงในลำเอียง
อืมอืมอืม
พอกูนั่นหน้าส้นตีนพอเนื้อขาวจั๊วขาวจั๊ว
เอาก็กูไม่ชอบมึงมันธรรมชาติอยู่แล้วกูไม่ชอบมึงนั่นแหละมึงก็จะไปกูจะได้แต่พูดมากกันนะน่ะ
มึงคิดว่ากูชอบมึงมากเหรอฮะฮะ
อืมชอบมึงกูเลยนะมึงถามใครข้างล่างแล้วมึงเดินไปถามเลยไปจี้ตัวคนถามเลยว่ากูชอบหน้ามึงบ้างไหมกูชอบ
คิด
มาอีกแล้วพี่นุ่น
ของใครอ่ะ
โอ้โหพี่เติ้ล
ฮะของหอโอ้โหเอามาให้ไก่
กูไม่ตายกูไม่ตาย
เอาละแม่เมื่อกี้มึงใครหน้าส้นตีนนะไอ้น่ะเมื่อกี้ใครหน้าส้นตีนนะมึงด่าใคร
เฮ้ย
มึงด่าใคร
มึงด่าอะไรมึงมึงด่าอะไรมึง
โอ๊ย
กูด่าอะไรมึงกูด่าอะไรมึง
โอ๊ยยอมแล้วมึงท่าที่แล้วทุกวันโอ้ขอบคุณครับพี่โน่นพี่โน่นรับรางวัลเออหนูเอาตังค์มาได้ไหมพี่พี่ไปหาซื้อเองได้ไหมไอ้พวกนี้พี่เต็มบ้านหมดแล้วตอนนี้เฮ้ย
ตีแขนตัวเอง
ฮะ
ตีแขนตัวเองด้วย สัตว์เลี้ยงกูอะ
ไม่เห็นได้วะ
โอ้ยมึงโง่มึงโง่ โง่ ไอ้นี่
ครับ
เอ้ยเดี๋ยว
โอ้ขอบคุณมากลูก ขอบคุณนะ
เอาโทรศัพท์มาให้เหรอ
ขอกินมั่งหิวน้ำโอเคโอเคครับ หนูเป็นใครเนี่ยเดินผ่าคนมาถ่ายรูปพี่เนี่ย เออขอบคุณมากนะครับ เออ
เขาก็ใส่อยู่ตรงนี้นี่เขาใส่อยู่ตรงนี้ไอ้ไฟ
นมนานาเล พี่ครับพี่ครับเบาหน่อยพี่พี่ครับลิเกเล่นไม่รู้เรื่องพี่ เฮ้ยมึงเก็บมึงเก็บไหม เขานึกว่ามึงจะมีเรื่องเขาไปชูมีดใส่เขาใช่ไหม เอางี้ขอหอมทีนึงเลย ได้ไหม
ใครจะหอมใครกู
กูจะหอมมึง
ใครจะหอมใครจะใครจะหอมใครกูวะ ใครมันจะหอมใครกู
ไม่ใช่กูอ่ะจะหอมมึงให้กูหอมเนี่ยกูจะหอม
ไม่ใช่ใครจะหอมใครกูมึงจะหอมใครกูมึงพูดผิดหรือเปล่ามึงจะหอมใครกู ไอ้นี่พูดไปเรื่อยไปเปื่อยเนอะ
ไม่ใช่กูจะบอกมึงว่ากูจะขอหอมมึง
เออ ใครจะหอมใครกูล่ะ แล้วใครจะหอมใครกูล่ะ
มันมีใครหอมใครคือกูเนี่ยคือมีกูกับมึงจะใครอีกอะ ก็ยืนอยู่มีกูกับมึงเนี่ยกูหอมหอมมึง
อ๋อ มึงหอมใครกูมึงโอเค
โอ้ ย
ถูกต้อง โอเคถูกต้อง
คือพูดยังไงก็ไม่เข้าใจ
มึงจะหอมใครกูมึงโอเค หอม หอมเราคนนี้
เอาเอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวนั่นแหละมึงก็ยื่นแก้มมาเดี๋ยวกูหอม
โอเค
แค่นั้นนะเดี๋ยวกูนับหนึ่งสองสามเฮ้ยไอ้ดำดงสนิทกับแม่ใหม่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ สนิทอยู่นะ
มึงถามให้หน่อยได้ไหม
ว่า
ลิเกจะเลิกแล้วเมื่อไหร่จะจ่ายค่าตัวกูเนี่ย เขามีค่าตัวจริงไหมหรือเขาหลอกกูมาเล่นงานสิบคืนเนี่ย
ก็ไม่รู้ตอนแรกเขานั่งอยู่ตรงนี้สักแป๊บนึงเขาหายไปแล้วอ่ะ
ว่าไปพร้อมเงินแล้วมั้ง ขอหอมนิดนึงเดินขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ โอ้เดินมาถ่ายรูปได้ครับ
หกเจ็ดแปด
อะไรหวยเหรอ
หกเจ็ดแปดมึงนับสิหกเจ็ดแปด
อ๋อเดี๋ยวพอนับหกเจ็ดแปดแล้วหันมาหอมไหมนะ
เค
อ่ะ
หกเจ็ดแปดมึงนับเลย
หก หก เจ็ด
แปด
เฮ้ย ไอ้บอส ไอ้บอส
หกเจ็ดแปด
เอ่อประกาศ